เนซ่าครับวันนี้เราอยู่ที่ตำบลอะไรครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตำบลขนงพระนะคะ หมู่บ้านเขาจันหอมค่ะ
เขาจันหอมนะครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูที่ดินไซส์เล็กนะครับ
ใช่
เนื้อที่ประมาณสักเท่าไหร่ครับต่อแปลง
สองไร่หนึ่งงานแปดสิบเจ็ดตารางวาค่ะ
ครับก็แต่ละแปลงก็อยู่ประมาณสักสองไร่มีด้วยกันกี่แปลงครับ
มีทั้งหมดเนี่ยห้าแปลงค่ะไปแล้วหนึ่งแปลงเหลือสี่แปลงนะคะ
ครับก็คือเป็นแปลงติดถนนลาดยางเส้นนี้นะครับไฟฟ้า
ใช่
สามเฟสผ่านหน้าแปลงแล้ว
ใช่
เดี๋ยวผมแพนกล้องให้คุณผู้ชมดูวิวก่อนนะครับ
ใช่ ค่ะ อันนี้เป็นวิวด้านหลังของซาซ่านะคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวเขาใหญ่นะครับ
โอ้
เห็นไกลๆนู่นนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นประมาณสักครึ่งใบนะครับอ่ะคุณทราบพาคุณผู้ชมเดินดูหน่อยครับ
ใช่ใช่ ค่ะ คือที่ดินทุกแปลงเนี่ยเขาติดถนนลาดยางเลยนะคะ
ครับคุณทราบเดินเดิน แปลงนี้เนื้อที่เท่าไหร่ครับ
แปลงนี้นะคะเนื้อที่สองไร่หนึ่งงานแปดสิบเจ็ดตารางวาค่ะ
ก็คือเริ่มจากหมวดนี้นะครับ
แล้วจากหมุดนี้นะคะ
โอเค แล้วก็
ไปจนถึงหมุด
อ่ะคุณอาซาเดินพาคุณผู้ชมไปดูก่อนครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปดูวิว
วิวข้างในแปลงกันนะคะ
ด้านในด้านในแปลงนะครับ
ค่ะ ตอนนี้คือลงข้าวโพดไว้อยู่นะคะ
ครับ
ข้าวโพดเขายังไม่สูงมากก็ยังจะมองเห็นวิวอยู่
ครับวิววิวลักษณะของวิวก็จะเป็นวิวเขาใกล้ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือสิ้นสุดถึงหมุดสีแดงนี้นะคะ
อ่าหมวดสีแดงนี้
แต่ละแปลงเนี่ยหน้ากว้างอยู่ประมาณบวกลบนะคะสามสิบนะคะ
ประมาณสักสามสิบใช่ไหมครับ แล้วก็จะเป็นแปลง
ใช่ แล้วก็ไปแปลงถัดไปที่สอง
ที่สอง ที่สาม
สามสี่ไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ โอเคเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูวิวแต่ละแปลงรอบนึงนะครับ อันนี้คือ อ่า เราอยู่แปลงที่สองนะครับ วิวประมาณนี้
ค่ะนี่คือแปลงที่สองนะคะ
ครับ โอเค อ่ะคุณชาติเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแปลงกันว่าวิวในแปลงจะเป็นยังไง
ค่ะ
คุณชาติเดินนำเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้ซาซ่าก็จะพามาชมวิวท้ายแปลงของที่ดินนะคะ
โอเคแต่คุณชาตินำเลยครับ ก็ความลึกนี่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณชาติ
ความลึกเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะคะ
อ่า ก็ถือว่าลึกมากนะครับ หน้ากว้างประมาณสัก
สามสิบบวกลบค่ะ
สามสิบบวกลบแล้วก็ความลึกร้อยสามสิบนะครับ
ค่ะ
ก็ที่ดินก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ
ค่ะ คือทุกแปลงเนี่ยเขาก็ติดถนนลาดยางทุกแปลงเลย
ครับ
ก็ไฟฟ้าก็อยู่หน้าแปลงแล้วนะคะ ไฟฟ้าสามเฟสอยู่หน้าแปลงแล้ว แล้วก็น้ำประปาหมู่บ้านค่ะ มีแล้วนะคะ
อ่าเป็นประปาหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
อ่าโซนนี้นะครับก็จะได้วิวเขาใกล้ๆนะครับ
ค่ะ
เป็นวิวเขาลูกเล็กนะครับ แล้วก็มีจุดที่เราสามารถมองเห็นวิวเขาใหญ่ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ก็คือเขาจะโอบล้อมไปด้วยภูเขานะคะ แปลงนี้ แล้วก็เป็นแปลงที่ไม่ใหญ่มาก เป็นแปลงเล็กๆประมาณสองไร่กว่าๆนะคะ สองไร่หนึ่งงานแปดสิบเจ็ดตารางวาแต่ว่ากำลังพอดีค่ะกำลังสวยในการที่จะสร้างบ้าน
อ่ะคุณซาซ่าเรา
ค่ะ
อ่ามายืนอยู่เกือบเกือบท้ายแปลงนะครับ
ค่ะก็คือแปลงฝั่งนี้นะคะ
อ่ะก็คือแปลงฝั่งนี้นะครับ
ค่ะเราก็จะมองเห็นวิว
ก็จะได้วิวนี้
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมแผ่นกล้องให้ดูนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราสร้างบ้านเนี่ย ก็จะได้วิวเขารอบนะครับวิวประมาณนี้เลย แล้วก็สิ่งที่ได้จุดหนึ่งก็คือ ฝั่งนี้นะครับทางทิศใต้เนี่ยก็จะเป็นวิวเขาใหญ่นะครับ
ค่ะก็จะมองเห็นเขาใหญ่ด้วย
อันนี้คือวิวเขาใหญ่นะครับ โอเคคุณซาซ่า
ค่ะ
เอ่อ ตัวที่ดินเอกสารสิทธิ์เป็นอะไรครับ
เอ่อเอกสารสิทธิ์เนี่ยเขาเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ
ที่ประมาณสักแปลงละสองไร่
แปลงละสองสองไร่หนึ่งงานแปดสิบเจ็ดตารางวานะคะ
เปิดขายยังไงครับคุณซาซ่า
เปิดขายอยู่ที่ตลาดเอ่อเปิดขายอยู่ที่ไร่ละสองจุดสี่ล้านบาทนะคะ
ครับ สองจุดสี่ ก็คือประมาณสักตารางวาละหกพัน
ใช่ทราบคำนวณให้แล้วนะคะคือแต่ละแปลงเนี่ยตกอยู่ที่ห้าจุดแปดล้านบาทค่ะ
ห้าจุดแปด ล้านบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคก็ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลขนงพระ
ค่ะ
อำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับ
ค่ะ
เป็นที่ดินประมาณสักสองไร่เศษๆนะครับก็
ใช่
เปิดขายอยู่ประมาณไร่ละสองล้านสี่นะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจ
ค่ะ
เดี๋ยวผมแปะไอดีไลน์คุณซ่าไว้นะครับลองติดต่อเราเข้ามาแล้วก็ เข้าชมแปลงด้วยกันนะครับมาดูสภาพแวดล้อมด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อี พี นี้เรา ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้ค่อยเจอกัน อี พี หน้าขอบคุณคร
บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหัม่ค่ะ
บ